เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งต้นข้าวโพดเฮาก่อนพี่น้อง ว้าแต่เป็นหมากลาย เป็นหมากลายบ่ฮู้ว่าสิมีในหรือบ่พี่น้อง เนาะ ก็น่าสิมีดอกพี่น้องแต่ในมันยังบ่ทัน ยังบ่ทันตึงเนาะ มันยังอ่อนอยู่ พอดีน้องมิวกี้มารอบหน้าพอดีได้กินต้มสาลี พอดีได้กินต้มข้าวโพด อ้าแต่ผักบัวเพิ่นงามอันนี้เป็นแถวอยู่ บ่อนเพิ่นแหละเพิ่นดินมันงามพี่น้องดินมันงามดินมันเพียงเนาะปลูกหยังใส่ก็งาม อ้าแต่ต้นข้าวโพดเพิ่นคักกะเลยพี่น้องเอ้ย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะ สบายดียามแลงๆเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีปีใหม่เนาะ อ่าปีใหม่นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเด้อ อ่าเดินทางไปไสก็ขอให้ไปฮอดปลอดภัยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิมา อัปเดตอ่าสวนข้าวโพดเฮาพี่น้องเอ้ยอัปเดตสวนข้าวโพดยามแลงเฮาเนาะ ข้าวโพดอยู่ริมฝั่งคลองพี่น้องเอ้ยข้าวโพดก็กำลังเป็นหมากพี่น้อง กำลังเป็นหมากหมากกำลังใหญ่เนาะ ปัจจุบันก็บ่ได้มาอัปเดตแต่เฮิงเลยพี่น้องสวนข้าวโพดเฮา อ่าแต่ นี่พี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มเป็นฟัก อยู่เนาะ โอ้ยจะได้กินหมากแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นว่าต้นน้อยๆเหี่ยวๆก็คิดว่าสิหมากบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้หมากใหญ่อยู่เด้อนี่ นี่พี่น้อง หลายอยู่เด้อ อัดเป็นหมากกับป้า ต้นหนึ่งกับสองสามฟักคนได้พี่น้องไอ้บางต้นกะ เออพอดีแหละน้องมิวกี้มารอบหน้าพี่น้อง มารอบหน้าได้กินข้าวโพดเลย บัดเป็นหมากกะลายอยู่ได้พี่น้อง ซุ่มที่ปลูกใหม่ก็ ขึ้น ใหญ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย บัดเป็นหมากปานนี้นะป้าดแต่โอ้ทางลุ่มกะ บัดเป็นหมากปานนี้บ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย เนาะข้าวโพด ฝักกำลังเริ่มใหญ่พี่น้องกำลังเริ่มเริ่มสำแขนเนาะ ซุ่มนี่ แมงไม้กินเบิดพี่น้องเอ้ยซุ่มอยู่ปลูกตามหลังนี่ แต่ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยอยู่ริมฝั่งคลอง พาเลาะเบิ่งสวนผักยามแลงพี่น้องเอ้ย ทางนี้สวนนี่เพิ่นนิ่นนะมักถั่วพี่น้องปลูกมักถั่วแล้วก็ปลูกมันเนาะปลูกมันแก้ว มักถั่วก็ เริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เก็บไปหลายรอบแล้วเนาะ เก็บไปหลายรอบกินหลายรอบเลยพี่น้องเอ้ย ซุ้มที่ปลูกใหม่ก็เริ่มออกดอกไว้เลยพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มสีจ่อดอกจ่ออย่างเนาะ แต่ใบเหี่ยนใบหยางไว้พี่น้องเอ้ยอากาศมันหนาวแล้วแมงไหม้ เข้ามาส้นมาหยังเนาะมาเจาะมาหยัง ปลูกตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแบบบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะบ่ได้รดน้ำรดหยังพี่น้อง ปลูกไว้ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้อ่า อันนั้นมันเนาะ ซุ่มนี่สิเป็นซุ่มที่มานิบใส่พี่น้องเอ้ย มานิบใส่เนาะซุ่มตัวนี้ ที่ว่ามัน อ่าตันทางอะไรพี่น้องเอ้ยตันทางอย่างทางอย่างเนาะมันเจือนมันอย่างนั่นแหละ เออแต่ แต่ฝั่งเจือนเลยพี่น้องเอ้ย ฝั่งเจือนแต่ฝั่งเสาะเนาะเพราะว่า ใส่สายยางแบบว่าสายยางมันรุดเลยพี่น้องเอ้ย สายยางมันรุดแล้วมัน น้ำมันถังไปแล้วแต่ฝั่ง เจือนเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเพิ่นเลยก็เลยเอา เอาท่อมาใส่เนาะเอาท่อมาต่อเอา พี่น้องเอ้ยข้าวโพดเนาะ โอ้บ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งขึ้นน้อยเนาะ ตอนปลูกแรกๆก็เบิ่งขึ้นน้อยๆพี่น้องแบบมันขึ้น ขึ้นเต็มเบิดเลยนะป้าแต่การไล่เติบพี่น้องเอ้ย แต่ฝั่งทางขึ้นเจือนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เจือนเข้าไปเป็นถ้ำเลยทางนั้นเนาะ เออแต่ย่าแต่แต่ฝั่งเจือนลงแบบต้น ข้าวโพดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดก็เสียหายเลยพี่น้องมันเจือนมันอย่างเนาะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งต้นข้าวโพดเฮาก่อนพี่น้อง ว้าแต่เป็นหมากลาย เป็นหมากลายบ่ฮู้ว่าสิมีในหรือบ่พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็น่าสิมีดอกพี่น้องแต่ในมันยังบ่ทัน ยังบ่ทันตึงเนาะ มันยังอ่อนอยู่ ถั่วเขาก็เหลือแต่หมากปลายมันแหละพี่น้องก็เก็บหลายรอบเลย เก็บไปกินหลายรอบแล้วหมากถั่วก็เหลือแต่หมากปลายมันผู้ละทามันเหี่ยว ถ้ามันเหี่ยวมันห่าวเลยพี่น้องจะสิมาเก็บ อ่าเก็บกู้เนาะไปต้มต้มหวาน ในมันไปต้มหวานเขาแซ่บเลยพี่น้องหวานอ่าหวานถั่ว พอดีน้องมิวกี้มารอบหน้าพอดีได้กินต้มสาลี พอดีได้กินต้มข้าวโพด พี่น้องทางนี้จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้องเลย ข้าวโพดข้าวเหนียว อันนั้นสิเป็นแถวนี้สิเป็นข้าวโพดอ่าข้าวก่ำพี่น้อง ข้าวโพดข้าวก่ำข้าวโพดดำเนาะ บ่จอนเอาซื้อมาปลูกเบิ่งซองหนึ่งพี่น้อง ซื้อมาปลูกเบิ่งซองหนึ่งว่า ลองกินเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นอะไร อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็น่าสิ พอกินพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่งข้าวโพดน่าสิพอกินเนาะน่าสิเก็บไป ต้มได้ นี่ส่วนข้าวโพดปอจอนพี่น้องอันนี้ของ ส่วนข้างๆเนาะนี่กำลัง เป็นหมากเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหมากเป็นฟักเบิดเลย เดี๋ยวจะไปเบิ่งสวนอ่ะสวนนั่นก็โอ้งามนะพี่น้องของเพิ่น ทางนี้พี่น้องมักถั่ว บ่มีคนมาเก็บเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เลยพี่น้องเพิ่น บ่ค่อยได้เก็บมีแต่หมากห้าวมันแหละพี่น้อง ถั่วมันปลูกถิ่มไว้เนาะ ข้าวโพดเพิ่นก็ปลูก บ่หลายปานใดพี่น้องเจ้านี่ พี่น้องของเจ้านี่สิงามข้าวโพด ของเจ้านี่สิงามเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอา อ่าสายพันธุ์หยังมาปลูก ข้าวโพดก็มีหลายสายพันธุ์นะพี่น้องเอ้ย บางคนก็เอาเอ่อสายพันธุ์เอ่อ เอ่อสายพันธุ์อย่างซุปเปอร์ <laughs> ซุปเปอร์พันธุ์หวาน ฟักใหญ่สำแขนพักเดียวนี่กินอิ่มเลย บางคนเพิ่นซื้อเป็นถุงใหญ่พี่น้อง ถุงใหญ่มาปลูกเนาะ คือบ่จรผัดซื้อแบบว่า ซื้อเป็นช่องเป็นหยังมาปลูกเลยพี่น้อง โอ้สวนข้าวโพดมันงามเลย มีเป็นผักเป็นหยังเพิ่นพี่น้องกันพาแต่ ผักซีผักหยังเนาะผักบัวผักหยัง ผักกาดก็ออกดอกไปเลย ใครในมื้อนี้บ่ค่อยลมบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องเอ้ย อ๋อแต่ผักบัวเพิ่นงามอีหลีเป็นแถวอยู่ บ่อนเพิ่นแหละเพิ่นเอ่อดินมันงามพี่น้องดินมันงามดินมันเพียงเนาะปลูกหยังใส่ก็งาม เออแต่ต้นข้าวโพดเพิ่นคักกะลีพี่น้องเอ้ย เจ้านี่สินิ่น นิ่นข้าวโพดหลายกว่าพี่น้อง ข้าวโพดแล้วก็ อ๋อแต่ผักบัวเพิ่นเนาะเป็นแถวงามมาเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้เพิ่นก็ปลูกมันใส่พี่น้อง แต่บ่จรก็คือสิบ่ได้ บ่ได้ปลูกเลยพี่น้องเอ้ยคือสิปลูกแต่ซ้ำนั่นแหละเนาะ อ๋อทางนี้เพิ่นปลูกหมักถั่วใส่ใหม่พี่น้อง น้ำคลองก็เริ่มลดลงหลายแล้ว ข้าวโพดเจ้านี่งามกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย อ้าตะเบิ่งฟักนี่คือสิใหญ่ขนาด ทางนี้สิเป็นอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย เจ้านี่เพิ่นกันนิ่น ปลูกข้าวโพดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยปลูกข้าวโพดปลูกหญ้าเนาะเจ้านี่ เพิ่นปลูกหญ้าเพิ่นเกี่ยวหญ้าไปให้งัวพี่น้องเอ้ยเพิ่น อ่าเลี้ยงงัวหลายโตเนาะ เพิ่นเลยอันนิ่นปลูกหญ้าแน่ปลูกข้าวโพดแน่ นี่เพิ่นเกี่ยวหญ้าไปให้งัวแถวนี้ นี่นี่สิเป็นหญ้าเพิ่นปลูกไว้ นี่ข้าวโพดเจ้านี่ครับป้าแต่ พอดีต้มเลยได้พี่น้องนี่ข้าวโพดเพิ่นนี่ พอดีต้มพอดีเอามา ปิ้งย่างได้นี่เนาะ นี่ซุปนี่จนอ่าจนแก่ไปพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่ได้มาเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่ค่อยมาบ่ได้พี่น้องเพิ่นยากเวียกหยังๆเนาะมีแต่ ให้ลูกให้หยังเพิ่นมาแหละ ข้าวโพดสวนนี่บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเพราะว่ามัน มันหญ้ามันงำเนาะเพราะว่าเพิ่นปลูกหญ้านั่น ใส่น้ำแน่ เลยงามต้นข้าวโพดก็ขึ้นก็บ่ค่อยงามปานใด ฟ้าแต่ขำไวเลยพี่น้องยามเนี่ย มีแต่เสียงตู้ หึมหำหึมหำอยู่พี่น้องเขากินสลองกันปีใหม่เนาะ กินสลองปีใหม่กับ กับงานดงงานดองนี่พี่น้องช่วงนี้ก็งานดองกันลายพี่น้อง ค่ำเลยที่ว่าจอนกับซิเมื่อกับพี่น้องเริ่มค่ำแล้วเนาะ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับจอนกสิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง